ทีนี้พอเราทั้งหลาย ทำบุญทำทานรักษาศีลธรรมเจริญภาวนาก็ เพื่อจะได้ ลดละความโลภความโกรธความหลง เราก็ใช้หลายวิธีนั่นแหละ การทำบุญทำทานก็ เป็นการที่เรา พยายามลดความยึดติดความโลภนะภาษาบาลีโลภะ ราคะ นันทีความหมายอันเดียวกันนั่นแหละ นะส่วนใหญ่ถ้าพูดราคะเราเราคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศเฉยๆไม่ใช่อย่างนั้นราคะ ตัณหาโลภะนันทีความหมายอันเดียวกัน ทรัพย์สมบัติที่เราสะสมไว้ ส่วนใหญ่เราก็ ติดในสิ่งของถ้าติดในสิ่งของก็ การเออเฟ้อเพ้อเพลก การบริจาคก็ไม่สำเร็จ อันนี้เราก็ทำบุญทำทานก็เสียสละจตุปัจจัยของเราเราไม่ได้ยึดติด ก็ทำให้ ลดความ ยึดติดความโลภะของเราได้ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่าการไม่ต้องพูดอย่างอื่นการทำบุญทำทาน ก็เหมือนกับ สงครามนั่นแหละ พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะเหมือนกับ ไปรบในสงครามนั่นแหละ ถ้ารบ ศัตรูได้ ชนะศัตรูได้ เราเราก็เป็นผู้ชนะไป ก็การทำบุญทำทานก็ก่อนจะทำบุญ เราก็ต้องรบกับใครนี่ รบกับ โลภะ จะจะทำบุญเท่าไหร่ มันก็ต้องใคร่ครวญมันก็ต้องคิดมันก็ต้องพิจารณา ก็ว่าเดี๋ยวมันจะมากไปนะ มาแล้วก็โลภะ อย่าไปอย่าไปทำเลยเดี๋ยวมันจะหมดไป เออก็ศัตรูนั่นแหละศัตรูภายใน นะแอบแอบอยู่ภายในนั่นแหละ เวลาจะทำคุณงามความดีเนี่ยเข้ามาแล้ว เราก็เอาจนชนะเขาได้ เราเราจะต้องทำ ก็ เมื่อตัดสินใจว่าเออ เราเราจะทำเราว่าเราชนะความโลภได้ ก็ส่วนใหญ่ก็คนเรา ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะใช้ ศัพท์ไม่ค่อยจะเป็นละ ใช้ศัพท์ไม่ค่อยจะเป็นนะ อาตมาเคยพูดอยู่ตามประสบการณ์นะตอนอยู่วัดพุทธ อาตมาก็แสดงธรรม กลางคืนทุกๆวันพระ ญาติโยมก็มาเยอะเหมือนกันนั่นแหละทุกๆวันพระแสดงธรรมกลางคืน ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม เขาก็ติด กัณฑ์เทศน์ใช่ไหม ติดเท่าไหร่รู้ไหม คนละบาท อยากจะรู้ว่ามีวันนี้มี ผู้มาฟังธรรมกี่คนก็ไม่ต้องดูคนนะดูเงินบาทก็รู้แล้ว ถ้ายี่สิบบาทแสดงว่ายี่สิบคน นะ ก็ช่วงนั้นก็ ก็มี ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ร้านอาหารภัตตาคารก็ ก็ก็มีร้องเพลงทุกวัน รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมก็ อยากให้มีลูกค้าเยอะๆก็มีร้องเพลงที่ร้านภัตตาคารไป คนก็ไปกันนั่นนะเยอะ ร้องเพลงบทหนึ่ง เสร็จก็เป็นไงบ้าง ให้ทิปร้อยหนึ่ง เสียดายไหมไม่เสียดายร้อยหนึ่งกันเทศเท่าไรบาท เขาจะใช้ไม่เป็นนะ ซื้อพวงมาลัยร้อยหนึ่ง ก็ให้นักร้องไป นั่นแหละน้ำพักน้ำแรงของเราอุตส่าห์ทำงาน เหน็ดเหนื่อย ใช้ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ นะค่าผ่านประตูก็ต่างหากค่าอาหารก็ต่างหากค่าพวงมาลัยก็ต่างหากให้ทิปก็ ร้อยหนึ่งสองร้อยยังไม่พอ ปีเท่าไรก็ให้หมด ก็เราก็ต้องรู้จักใช้ แสดงว่าการทำบุญทำทานก็ก็เป็นทำให้ความโลภความยึดติดในสิ่งของของเราลดลงไปฝึกจิตใจของเรา แต่พวกเราเข้าวัดเข้าว่า ก็เป็นบุญกุศลของเราหลายภพหลายชาติที่เราสะสมไว้ เราไม่ใช่จะว่าทำบุญตอนนี้เราทำตั้งแต่เป็นเด็กนั่นแหละติดนิสัยเรามาไปวัดไปวาก็ เด็กๆบางคนก็ขอเงินจากแม่จากพ่อจากแม่ไป จะทำอะไรอยากจะหยอดตู้ เห็นมันติดนิสัยมา อยากจะทำบุญ ก็พวกเราทั้งหลายเราก็ทำบุญมาตลอด จะไปที่ไหนก็มากกับน้อย นี่แหละเราไม่มีความยึดติดแสดงว่าลดความโลภของเรา เนาะ เป็น ผู้ใจบุญนั่นแหละ รักษาศีลธรรมเป็นไงบ้างก็เป็นการที่เรา พยายามลดความ โลภความโกรธความหลงเหมือนกัน ไม่ต้องพูดอย่างอื่นละ ถ้าอยู่ที่บ้านก็ จะทานอะไร เมื่อไรก็ได้หลังเที่ยงก็ จนเขานอนนะไม่ว่ากี่หนกี่เที่ยว เติมนั้นบ้างทานนี้บ้าง ก็เวลาถือศีลเป็นไงบ้างหลังเที่ยงไม่ทานอะไรทั้งสิ้น จิตใจที่อยากจะทานนั้นทานนี้อยากจะ เติมนั้นเติมนี้ไปก็อันนี้ก็ความอยากก็เป็นความโลภเหมือนกัน นะความโลภเหมือนกัน เวลาถือศีลก็แสดงว่าเราเราถือศีล เราไม่อยากจะทานอะไร นี่แหละเป็นการฝึกนิสัยของเรา ให้ความโลภของเรานั้นลดลง เห็นไหมเนี่ย บางครั้งก็ทานที่บ้านก็ รับประทานอาหารเสร็จก็อยากจะนอนนะ จิตอยากจะนอนก็คือไม่สบายใช่ไหมก็ความโลภเหมือนกันนั่นแหละ เวลาเราปฏิบัติธรรมเราพยายาม ใช้ความขยันหมั่นเพียรของเราให้มีสติ เดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างแม้แต่จะนอนก็นอนภาวนาบ้าง เราอยู่กับ <coughs> สติเสมอ แสดงว่า พยายามทำให้ความโลภของเราลดลงไป ถ้าอยู่บ้านเราก็แต่งตัวแต่งกาย ก็ หลายสีหลายยี่ห้อหลายชนิด เวลาถือศีลเนี่ยก็ อย่างชุดผู้ที่ถือศีล ก็ก็แสดงว่า พยายามดัดนิสัยของเรา เราไม่มีความยึดติดไม่มีความ อยากเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เราใส่ ถ้าอยู่ที่บ้านก็ ไปที่นั่นที่นี่ก็ ประดับประดาเพชรพลอยจินดาใช่ไหม เอ่อถือศีลเป็นไงบ้างก็ เราไม่มีอะไรประดับ ร่างกายของเรา อันนี้เราพยายาม ลดความโลภของเราได้ ก็ หลายอย่างนั่นแหละอยู่ที่บ้านก็ดูข่าวบ้าง ดูหนังบ้าง รับฟังเพลงบ้าง แต่งหน้าแต่งตาบ้าง ก็อย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละ อันนี้ก็ความโลภทั้งนั้นแหละ นะความโลภทั้งนั้นแหละ เราถือศีลเป็นไงบ้าง ก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาไม่ได้ ประดับประดาอะไร ก็ทำให้ความโลภของเราเนี่ยลดลงไปเยอะ นะ การถือศีล เราก็ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็ก็เช่นเดียวกันนะพยายาม ให้ความโลภความโกรธความหลงลดลงไป ถ้ายังมีความโลภความโกรธความหลงก็พระนิพพานไม่รับละ ไม่ควอลิฟายละ เราก็ต้องพยายามตัดทันทีก็คงไม่ได้ละ ค่อยๆให้มันลดลงไปเราก็ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเราก็นั่งสมาธิเดินจงกรม มีสติตลอดเวลา ความโลภเกิดขึ้นเราไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นต่อต่อต่อไปละ กำหนดความโลภเกิดขึ้นเราก็มารู้ทันรู้ตาม ก็กลับไปที่องค์กรรมฐานของเรา ก็แสดงว่าความโลภของเราแทนจะเกิดขึ้น ร้อยครั้ง ก็เกิดสองสามครั้งก็จบแล้ว ใช่ไหมเนี่ยแทนจะเกิดขึ้นชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็รู้ทัน ก็ความโลภของเราก็มันก็น้อยลง น้อยลง ความโกรธที่นี่ไม่ใช่ว่าโมโหเฉยๆแต่ว่าความโกรธ เกิดความเสียใจบ้างน้อยใจบ้าง คิดเรื่องอดีตไปที่ได้ไม่สมหวัง อย่างนี้เป็นต้นก็เกิดความเสียใจความเสียใจก็เป็นโทสะเหมือนกันนั่นแหละ เวลานั่งสมาธิเราก็รู้มองดูจิตใจของเรา โทสะจิตเกิดขึ้นความเสียใจเกิดขึ้น เราก็กำหนดรู้นะกำหนดรู้ทันที ตัวรู้ก็คือกำหนดรู้ก็หมายความว่าเรารู้เรามีปัญญารู้ทัน รู้ทันก็ ความเสียใจมันก็ เกิดขึ้นก็ดับไปแล้วไม่เกิดต่อไปเราก็กลับไปองค์กรรมฐานของเราเหมือนเดิม ก็แสดงว่าความโลภความโกรธของเรา มันก็น้อยลงเบาบางลงทุกวัน อันนี้แหละสิ่งที่เราควรจะทำทำบุญทำทานบ้างรักษาศีลธรรมบ้างเจริญภาวนาบ้าง ให้ความโลภความโกรธความหลงของเราให้น้อยลงน้อยลงไป เพราะว่าปุถุชน เราก็ ความโลภความโกรธความหลงติดตามเรามาหลายภพหลายชาติไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ ตั้งแต่เกิดมาก็ร้องไห้แล้วร้องไห้คืออะไรโทสะนั่นแหละ เกิดมาก็โทสะนั่นแหละร้องไห้จำไว้นะร้องไห้ก็คือ เสียใจร้องไห้หรือเจ็บก็ร้องไห้อันนี้ที่ร้องไห้ขึ้นมาก็คือองค์ธรรมก็คือโทสะ นะโทสะ เกิดมาก็อยากจะ มีความอยากมันก็เกิดขึ้นก็โลภะโทสะ ยังเป็นเด็กเกิดมาใหม่ๆก็ ก็ไม่ได้ไปทำอะไรนั่นแหละก็คิดไป เรื่องอดีตของเขาอันนี้ก็เป็นโมหะโลภะโทสะโมหะ ก็อย่างนี้ไป ถ้าไม่รู้จักวิธีแนวทางก็ความโลภความโกรธความหลงยกเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน หนาขึ้นทุกวันทุกวันนะ ถ้า เรารู้จัก ทำหน้าก็พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกของเราเนี่ยเพื่อจะได้ ลดความโลภความโกรธความหลงจะทำอย่างไรก็แนะนำสั่งสอนเรา ทำบุญทำทานบ้างรักษาศีลธรรมบ้างโดยเฉพาะเจริญภาวนาบ้าง ก็ โลภะโทสะโมหะก็เป็นศัตรูภายใน ศัตรูภายในนี่มองไม่เห็น เหมือนกับศัตรูภายในมันน่ากลัวนะ ศัตรูภายนอกเราเห็นเราหนีได้ พอเราเห็น ที่มองไม่เห็นนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ถ้าทำความดี เขาก็ชอบจะมา เป็นหน้าที่ของเขากิเลสนั่นแหละ ถ้าทำความดีก็ชอบมา ไม่ต้องพูดอย่างอื่นแล้ว ถ้านั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ใจใจมันอยากจะง่วงนอนนั่นแหละ อันนั้นเนี่ยเขาก็ชอบเข้ามารบกวน ถ้าดูหนังดูละครเป็นไงบ้างไม่มีใครละง่วงนอน ใช่ไหมสนุก ต้องสนุกกับกิเลสไป นั่นแหละเราก็ต้องพยายามนะพยายามให้รู้จักจิตใจตัวเอง ส่วนใหญ่เราจะมองคนอื่นเขามองภายนอกภายนอกมากกว่า ดูดูที่บ้านคิดดูเราก็อยู่ที่บ้าน มีใครบ้างไม่ดูข่าวไม่ดูหนังไม่ดู ทีวีแทบจะไม่มีละ ดูไปอย่างนั้นนะทุกวันทุกวันมีอะไรบ้าง เออทำให้เราเกิดความโลภบางบางคนโฆษณาขึ้นมาแล้ว อยากจะซื้ออยากจะได้ ชอบใจเขาก็ทำโฆษณาให้คน ชอบใจก็โลภะ แล้วได้ข่าวไปเป็นไงบ้าง ข่าวกันที่นั่นฟันกันที่นี่ มีแต่ข่าว ไม่ก็จะดีเท่าไร เกิดก็เราก็เกิดความเสียใจ ไม่สบายใจที่ได้เห็นที่ได้ยิน อะไรนั้นก็โทสะ ก็ดูไป บางคนก็ทานอาหารไปเคี้ยวอาหารไป ดูหนังดูละครไปดูข่าวไปไปเรื่อยๆใจมันก็ลอยไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวมองดูภายนอก อันนี้มีแต่โลภะโทสะโมหะ ที่อาตมาพูดเสมอโลภะ เกิดขึ้นเราก็พอจะรู้ว่าเออความอยากเกิดขึ้น โทสะเกิดขึ้นพอจะรู้มันมันชัดเจน พอโมหะเกิดขึ้นไม่ก็จะรู้แล้ว อันนี้แหละเจ้าพ่อนั่นแหละโมหะน่ากลัวที่สุดเลย ก็ โมหะก็เกิดขึ้นใจเราก็ลอยคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแสดงว่าเวลาของเราผ่านไปหนึ่งชั่วโมงชีวิตของเราตายไปหนึ่งชั่วโมงนั้นได้อะไรบ้าง มีแต่โลภะโทสะมาเพิ่มขึ้น เห็นไหมเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้าวัดเข้าวาถวายภัตตาหาร ก็ ตั้งแต่เริ่มต้นเตรียมข้าวปลาอาหารก็เป็นบุญเป็นกุศลละ การเคลื่อนไหวของร่างกายของเราเตรียมข้าวปลาอาหารก็เป็นบุญเป็นกุศลเรียกว่ากายกรรมกุศล ก็เราไปวัด เราก็สวดมนต์ ก็นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมก็เป็นบุญเป็นกุศล นั่นเป็นบุญเป็นกุศล เวลาของเราผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ก็ มีประโยชน์นะมีประโยชน์ ถ้าอยู่ที่บ้านเฉยๆก็ไม่มีการ ภาวนาก็เป็นไงบ้างผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งวันหนึ่งวัน แต่อะไรบ้างมีแต่โลภะโทสะโมหะนั่นแหละเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ แสดงในมงคลสามสิบแปดใช่ไหม ปฏิรูปประเทศเราก็ต้องอยู่ สถานที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศ เราก็ต้องไป ที่สถานที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศจะได้เป็นบุญเป็นกุศล นะ ถ้าอยู่ที่ สถานที่ ไปสถานที่ที่ เป็นปฏิรูปประเทศความโลภความโกรธความหลงไม่เกิดแล้ว มีแต่บุญกุศลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ท่านทั้งหลาย นะปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไปทำให้ความโลภความโกรธความหลงของตนลดลงไป ทีละนิดทีละนิดไปเบาบางลงไปเรื่อยๆก็พยายาม ใช้ทรัพย์สมบัติของตน ให้มีประโยชน์ด้วยการทำบุญทำทาน ใช้ กายของเรา ให้มีประโยชน์ให้มีสาระ โดยมีเป็นผู้มี ศีลธรรม ใช้ชีวิตของเราให้มีประโยชน์ให้มีสาระ โดยมีการภาวนาให้เกิดปัญญา ถ้าอย่างนั้นก็ความโลภความโกรธความหลงยอมเบาบางลงไปทุกวันทุกวัน แน่นอน จากนั้นไปก็ภาวนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็สามารถละความโลภความโกรธความหลงนี้ได้ ขอท่านทั้งหลายปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้ปราศจากความโลภความโกรธความหลง ขอให้ รู้ถึงสัจธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกๆท่านเถิด ต่อไปจะได้กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังสัพเพสังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสุจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันทุปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันตุ ต
อรายโย
ระ ย สุขิติกายุโก
สุขี ทีกา ยุโก
ภ
ภ
วะ
วังอภิวาทนาสี
อภิวาท นาสิ เล
เล
ส
สนิจัง
นิจังวุฒาป
วุธา ปจา
จาย
ยโน
โน จัตตารโอธรรม วั
วัฏ
ฏันติอายุวันโน
ั นติอายุวันโนสุขัง
สุขั ง ภาลั
ภา ลังภวตุสัมป
ง สัพพมังค
มังคลัง
ลังรักขันตุสัพพเทวตา
ตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเว
สัพพพุทธานุภาเว
นัสตา
นัสดาโส
ส
ติ
ติภาวันตุเตภวตุสัพพมัง
ภวตุสัพพมังคลัง
ค ลังรักขันตุสัพพเทวตา
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเว
มา นุภาเว
นัสตา
นัสดาโสติ
ติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
ภ วันตุเต ภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตา
วตา สัพพ
ปาสังฆา
สังฆานุ
นุ
ภาเว
ภาเวนัสดาโสติ
นัสตาส ติ
ภาวันตุเต
ภาวันตุเต
ก็ขอเชิญไปรับประทานอาหารให้เป็นยาให้เป็นสิริมงคลนะ